Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.
Welcome ผู้ที่หลงเข้ามาและสวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่าน แทงจนท้อหรือท้อกับแทง อี พี สอง มาแล้วจ้ะ ภายในซีรีส์นี้เราจะทำการสุ่มทีมบนแชทโลก เพื่อให้กลุ่มคนผู้โชคดี ได้พบกับสเต็ปการเล่น roam สุดเอียงวะจากกับผม ถ้าใครอยากพบเจอกับประสบการณ์ท้อกับแทงก็สามารถเม้นชวนไว้ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ หรือในเพจ Facebook ก็ได้ ไว้มีโอกาสผมจะชวนมาทำคลิปด้วยกันนะครับ ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า
ชมูหรือจ้า อืม
What?
เขาเลือกเสร็จแล้วมั้งพี่
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ตัวดักทางหน่อยให้ตัวเนี่ย สู้ๆนะ ติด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  เหี้ยไม่มีดวงเลย จะติดชาติไหนเนี่ย เฮ้ย เอา
เฮ้ยมึงมองหน้าเหรอเฮ้ยแม่งมองหน้าว่ะ มองหน้าบ่บักซัดอยากถึงตีนบ่มึงอ่ะ
งัด งัดหน้า งัดตา ไอ้หนุ่ม อะโถ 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 เป็นไงโธ่
เด็กๆไปน้อง
โอ้ ได้เลยครับลูกพี่ เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เอามันลูกพี่ลูกพี่ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอา ดิ เอาลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่อีกทีหนึ่งสู้มันสู้มันสู้ใครก็ได้ สวย เฉียวปิบเยี่ยวปิบเอา
It was at this moment Jackson knew he fucked up.
อ้าวแม่งมาสอนบันไล เลือดมันร้อนไปหน่อย อ้าว อ้าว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  โอเค เฮ้ย เอาเอา เฮ้ยนิดเดียว อ้าว อ้าว <laughs> เละหมดแล้วเละหมดแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว
แรกๆก็ขำ หลังๆคิ้วขมวดเอ้ย เยี่ยม ดีทำดี ไอ้โนม เอาให้หลุดหลุด อืมแมวแมวแมว เอา เออ อือหือแม่งแล้วลุงยี่กดอติก่อนดีกว่า ห่วงสกิล
ตายโหงไปนั่งนาตายได้ไหมอ่ะตีเหนียวนี่
เราต้องฟาร์มกันก่อนนะ หลังๆเราก็ไหวอยู่นะ เรามาตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มกันดีกว่า เฮ้ยมันหลุดเลยเนี่ย ไม่ได้ละ สวย ต่อยให้
เข้าใจหาที่ปล่อยที่เดิมเชียว
<laughs> เละหมดแล้ว แม่งการดีไป เดี๋ยว กระโดดไปเพื่อ กระโดดเข้าไปทำเพื่อ
เข้ามาใกล้ดีโอผู้นี้โดยไม่หนีอย่างนั้นเหรอ ก็ถ้าไม่เข้าไปใกล้ฉันก็ซัดหน้าแกไม่ได้
<laughs> เอ้ยยิงมันหน่อยเพื่อน โอ้โห ไอ้ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งจริงๆเลยเว้ย ถามมาทำอะไรที่นี่ ทางนี้วิ่งมาทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา ในความหวังของหมู่บ้านนี้ ตายถ้ามึงอะ เออ อยู่กับเป็นฝูง แสนแหลน ฟาร์มไปก่อนเพื่อนฟาร์มไปก่อน ปล่อยพวกมัน ปล่อยพวกมันไปก่อนอย่าอยู่กับเป็นมุมมองเห็น มองไม่เห็นนติเพน ช่วยไม่ทัน ซูมไป สวย อีกทีนึง เฮ้ย เอา เอาเอา โอ้ยหมุนไม่ทันเพื่อนได้อยู่รอเลี้ยว ปาดทางนี้อีกทีนึง เอ้ย สวย ไอ้เหี้ยน่าจะยากสู้ชีวิต เอ้ยเอ้ยอย่าไปทางนั้นน่าจะยาก ว่าแล้ว เอา เออ การป้อมไปกัน อย่าอย่า เอาเนี่ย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  เอา เอา สวยเอา เอา เอาอืมตายหาซะ เฮ้ย ใครมาใครมา เอานี่ไงสวยเพนมา อ้าวเพนมา สวย อ้าวสวย เฮ้ยเอาแล้ววะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
แล้วแต่ยาสู้ชีวิตช่วย สวยครับผม ดีดีเราต้องให้กำลังใจกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนาตยา อย่า อย่า อ้าวแล้วไปทางนู้นบัตรไรละ นี่นี่แวนแวนแวน แวน แวนแวนแวนสวยต่อต่อเพื่อนต่อ สวย นี่อะต่อได้ต่อไอ้เคียปอมจะแตก กลับก่อน ได้ครับพี่ อ้าวบันไลละลืมดูป้อม แต่ย่าสู้ชีวิตสงสารแต่ย่าเห็นเจอรอเรียว อยู่ที่เชิงอะถ้าเชิงหนาก็ได้อยู่อะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา เอามัน เอาเรียบร้อย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปาดมันปาดมันเพื่อน สวย เอ้ยขอทีนึงเออแม่ง สวย เฮ้ยเอาว่ะ คลิปก่อนคลิปก่อน คลิปก่อน อ้าวสัญญาณเน็ตมีปัญหา โอ้โหไม่ไหวซีซีหนาจัด ลาเธอได้สักที เอ้ยเอาไม่จบว่ะไม่จบว่ะ ไม่จบว่ะติดเล่นว่ะ ติดเล่นว่ะ เอา ไม่เอาไม่เอา นี่ไง ไม่เป็นไร เล่นสายสู้ชีวิตนะ เอาเอาเอา อะไร ความก่อนเพื่อน ไอ้เหี้ย ปานแตก ไปดิ เอา โอ้ เอามันคอนสวย โอ้ย ตามมันไป ตามมันไป โอ้เออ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  โอ้ย ไม่เป็นไร <laughs> เลือดฟอร์มแม่งสู้ชีวิตเฉย เอาเอาได้อยู่ เอาเอาต่อมันต่อดิเพื่อนต่อดิต่อดิยิงดิยิงดิเออให้มันให้มันมาตายกันบ่อยๆมันจะเป็นทีของเรา เราสี่เราสี่ เออ อืม เอาเอา เอาบัตรไหลละ เอา ตาย โอ้ ดวง อย่ามายุ่งกับกู เออเอามีเกิดวะ มีเกิด เอ้ย เพื่อน ทิ้งฉันไป ทิ้งฉันไป เออ ไม่ไหวจริง
กรี๊ดสิครับกรี๊ดนะกรี๊ดเลยไม่ต้องกั้นเอาไว้
ทำไมยืนยิงหน้าเสมอหลืมขนาดนั้นล่ะ เปิดมาก็ช้ำซวงเลย เฮ้ย ได้ เอ็ม วี พี ทีมแพ้ว่ะ รอดเฉยเลย อู้ จะไปเล่นเนี่ย ให้สักหน่อย ให้คะแนน กดไลค์ให้ความสู้ชีวิตของแต่ละคน
ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ถ้าสมมุติเรามองความอนาถให้กลายเป็นเรื่องตลกได้ มันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะสำหรับใครหลายๆคนก็อาจจะลืมไปว่าที่เราเริ่มเล่นเกมนี้ก็เพื่อความสนุกเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Ay, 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 ay.